ย้อนอดีตเจ๊จงเป็นคนกรุงเทพปะ
เจ๊เป็นเด็กคลองเตยเลยนะเป็นถ้าจะเรียกว่าเขาเรียกเด็กสลัมคลองเตยเลยดีกว่าเป็นเด็ก
โอ้ ครับ อืม
วัยรุ่นที่ขายของ
วัยรุ่น อ่าฮะ
อ่าเจ๊ก็จะขาย เข็นรถเข็นนะคะ
ครับอ่า
ขายพวกน้ำแข็งใสที่เขากดใส่แก้วเทียนนะคะบางวันก็ไปรับจ้างแม่ค้าที่ตลาดคลองเตยอะค่ะขาย
อ๋อ
พวกรองเท้า
อ่ารองเท้าแตะรองเท้าคีบปากคีบสมัยก่อนอืม
อ่า อ่าจนจนสุดท้ายอ่ะ
อืม
อ่าก็มาขายถุงหิ้วเราก็ไปรับถุงที่มันเบอร์ไซส์ใหญ่หน่อยแล้วก็ให้น้องอะค่ะเราเป็นคนเหมือนเราเป็นควบคุมทีมคือถ้าเราเห็นใครที่แบบหิ้วถุงที่มันอิเล็กเคขะเงี้ย
อ๋อ เออ ครับอืม อ่าเราอะ
เราก็จะไปสวมเลยหรืออย่างขายน้ำเต้าหู้
อ่า
ตามแฟลตอย่างเงี้ย
ขายมาแล้วอืม
อ่าเจ๊ก็เป็นคนเดินให้น้องถือแล้วเจ๊เดินร้องอะน้ำเต้าหู้มาแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เลิกอืม
คือคือเป็นคนที่ไม่อายที่จะขายของชอบ
ชอบ
อืมเจ๊ว่ามันเป็นทางเดียวที่เรา
อืม
ได้เงินที่แบบ
อืม
บ่อยๆอ่ะได้ได้ได้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
บ่อยๆหมุนมาเรื่อยๆอืม
แล้วก็ด้วยความรู้ที่มันน้อยด้วยจบศึกษาผู้ใหญ่ภาคค่ำมสามแล้วเจ๊มีไปเรียนพาณิชย์อยู่ปีหนึ่งแต่ว่าพอเรียนแล้วเสร็จปุ๊บอะมันก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมไง
อ่า ศึกษาผู้ใหญ่ภาคค่ำ อ๋อ เหรอ โอ
เจ๊ก็เลยอ้อกออกมาทำงานใช่
ออกอีก
แล้วที่บ้านอ่ะไม่ใช่หาเช้ากินค่ำนะคะ
อืม หายังไงฮะ
หาเช้ากินเช้าหากลางวันกินกลางวันคือถ้าตอนเช้าพ่อหาตังค์ได้เราก็ได้ไปโรงเรียนแต่ถ้าวันไหนพ่อหาตังค์ไม่ได้เจ๊ก็ต้องหยุดเรียน
โอ้ อ่า อ๋อ ตรงนั้นผ่านชีวิตมาเรื่อยๆจนจนกระทั่งถึงจุดไหนที่แบบว่าเฮ้ย แหม่ มันจริงๆมันก็มีแววค้าขายเป็นนั่นเนี่ยเราเนี่ยอย่างเงี้ย
พอเจ๊เริ่มแต่งงานปุ๊บอ่ะ
ครับ
แม่สามีอ่ะเขาก็จะมีแฟลตอยู่ห้องหนึ่งแล้วเขาก็เหมือนเขาขายของชำอยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับอืม
แล้วเขาก็ให้เจ๊เนี่ยไปนั่งขายของชำอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกใช่ไหมคะตอนนั้นอ่ะเจ๊จำได้ว่าเจ๊ขายได้วันหนึ่งประมาณพันกว่าบาทเราอยู่แฟลตอ่ะเหมือนมันมี
อ่าฮะ อืม
ลูกค้าอยู่เท่านี้แล้วของมันก็จะอยู่ในบ้านวางแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะเจ๊ก็นั่งมองเอ๊ะ
อืม เออ
จะทำยังไงวะ
เออ
ให้มันขายได้มากกว่านี้ คุณประชารู้ไหมคะเจ๊ทำไง
ทำไง
เจ๊ก็เจ๊ก็เหลือไปเห็นลังที่เขาใส่เบียร์อยู่ใช่ไหมเจ๊ก็คิดว่าโอเคเราเอาลังเนี้ยมาตัดเราเอาของที่มีทั้งหมดในบ้านเราอะใส่ลัง
อ่า เออ อ่า
แล้วยกมาใส่รถ
อ่า
อ่าแล้วก็ไปขายหลังแฟลตใช่ไหมคะเจ๊ไปขายแค่ช่วงระยะเวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมงเจ๊ขายได้
อืม
สามพัน กว่าซึ่ง
อืม
มันเป็นอะไรที่เจ๊นอนไม่หลับเลยอะพอเจ๊ทำวันแรกได้อะ
วันนั้นเลย งง
เออเจ๊ว่าโอ้โห
มันทำได้ไง
ใช่หลังจากนั้นมันเริ่มแบบเริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยเราจะไปทำยังไงต่อแล้วตอนนี้พอขายไปขายมาของในบ้านอ่ะมันหมด
<chuckles> อ่า โอ้ <chuckles>
เจ๊ก็มาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำไงดีวะอะไรเงี้ย
เออ
สมัยก่อนเนี้ยยังไม่มีพวกห้างเทสโก้อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีโมเดิร์นเทรดเลยมีแต่โชว์หวย
อ่าไม่มีแต่มันจะมีที่พระโขนง
อืม อ่า
มันจะมีพวกอาเชียนเวลโก้ดีเซมเบอร์อะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้โห ผมยังทันผมยังทัน
อ่า เจ๊ก็ใช้วิธีการไปเดินตามห้างพวกนี้ค่ะ
อ๋อห้างพวกนี้อ่า
แล้วก็ไปหาดูของที่มันลดราคา สมมติว่ายาสีฟันหลอดหนึ่งเนี้ยยี่สิบห้าบาท
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
แล้วก็แถมแก้วหนึ่งใบ
อ่าฮะครับ
ใช่ไหมคะเจ๊ก็เอายาสีฟันเนี้ยมาขายยี่สิบสี่บาท
อ๋อ
ถูกกว่าห้างอีกอ่า
ถูกกว่าห้างอ่า
แต่เจ๊เอาแก้วนี้มาแยกขายใบละห้าบาท
ก็แหม
อ่าได้กำไรตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะแล้วเจ๊ก็ยังแบบรับซื้อของที่เจ๊ไม่มี
ใช่ใช่อืม
สมมติว่าเจ๊ต้องไปห้างทุกวันอยู่แล้วสมมติว่าอ่าอย่างคุณบัญชาอยากได้น้ำยาซักผ้ายี่ห้อเนี้ย
อ่าใช่ อ่าอยากได้อย่างเงี้ยทำไงอ่า
อ่าแต่เจ๊ไม่มีขาย
ทำไง
ช่วยซื้อมาให้หน่อย เจ๊ก็จะอ่ะได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วเจ๊ไม่บวกกำไรด้วยนะ
อ่า ไปซื้อให้
ซื้อให้แต่ว่าถ้าอย่างอื่นที่ไม่มีซื้อร้านเจ๊อะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่
อ๋อ อืม โอ้
เจ๊ขายจนสุดท้ายเจ๊ขายได้วันสามสี่หมื่น
ว้าว
ไม่ใช่ทั้งวันนะคะแค่ช่วงเย็นนะ
อ่า
ขายดีมากแบบ
อืม
เจ๊ก็งงว่าโอ้โห ขายแบบแล้วเจ๊ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะตอนมันมีอยู่ว่าเจ๊ไปนั่งจ่ายค่าแฟลต
<laughs> เออ เออ
เจ๊ก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มาติดป้ายหน้าร้านเราวะ
เอ้ย
รับจ้างจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแฟลตอย่างเงี้ย
โอ้โหคิดถึงขั้นนั้นด้วยอีก
ใช่ตอนนั้นเจ๊ทำเลยนะเจ๊เก็บสิบบาทเจ๊ยังมามองว่าเดี๋ยวนี้เคาน์เตอร์เซอร์วิสใช่ไหมพี่กอาเจ๊ทำมาก่อนด้วย
โอ้ทำเลยเหรอ โอ้ อ่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสใช่ โอ้แล้วถึงตอนนั้นก็เลยเริ่มมีเงินเป็นกอบเป็นกำขึ้นเยอะไหม
ก็ก็พอมีพอเขาเรียกว่าไงมีกินมีใช้อะค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ถือว่าเราร่ำรวยแต่เรามองเห็นว่าคนอื่นอะ
อืม เหรอ มีกินมีใช้ละอ่า อืม
กำลังลำบาก คือหมายถึงว่าเจ๊มองเห็นเพื่อนๆที่เป็นแม่ค้าด้วยกันนะคะ
อ่า อ่า
แบบเหมือนต้องไปกู้เขาเสียดอกแพงใช่ไหมคะเจ๊ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากช่วย
ใช่ อ่า
แล้วพอสุดท้ายพอเราไปอยู่ในสังคมตลาดเราก็เห็นแล้วว่าโหแต่ละคนต้องไปแบบกู้นี่แบบกู้เขาดอกแพงอะ
เออ ผู้นี้ยืมสินอ่ะใช่ถูก
เราก็บอกอ่ะงั้นมาเล่นแชร์กัน
อ๋อ
แล้วเจ๊ให้ทุกคนที่เล่นกับเจ๊เปียวได้หมด แต่ว่าคุณบัญชามาเล่นกับเจ๊ห้ามือเจ๊ให้เปียวเลยห้ามือเจ๊ไม่มีการจำกัดเจ๊พูดแค่คำเดียวว่า
อ่ะผมเล่น จริงอ่ะ ว่า
มึงอย่าทำกูนะ
<laughs> หมายความว่าเออ
สุดท้ายสุดท้าย
เออ
คนนี้เปียวไปเสร็จปุ๊บคนนี้หนีไป
อุ้ย
คนนี้ฆ่าตัวตายคนนี้ก็หนีอะไรแบบนี้ค่ะพอคนนี้ไปเรารู้แล้วชีวิตเราไม่รอดแล้วอะ
โอ
เพราะมันมันมันรวมกันแล้วหลายๆคนแล้วมันเยอะอะค่ะเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่หยุดนะตอนเนี้ย
้ ครับ อ่าฮะ
เราตายแน่
อ่า
ชีวิตเราไม่รอดแน่เพราะว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วแม้กระทั่งที่เราอยู่อะค่ะ
อืม อืม
เรายังต้องไปจำนองกับเขา
โอ้โห
แล้วเขาก็มายึด
อืม
ยึดแม้กระทั่งค่าเช่าพอยึดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเช่าเขาต่อใช่ไหมคะเดือนละสองพันแปด
โอ้โห อ่า
คิดดูนะว่าพอถึงเดือนเรายังไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเลยนะ
อืม
เราต้องไปกู้แขกอะมาจ่ายแล้วผ่อนแขกวันละร้อยยี่สิบ
โอ้โห
ไฟก็ถูกตัดเอยอะไรเอยแบบไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนั้นนะแม้กระทั่งครอบครัวยังต้องแยกกันเลยอะ
น้ำ เลอ
แต่แต่ความคิดตอนนั้นอะ
อืม อ่า
จะหาทางยังไงหาเงินมาใช้หนี้เขาด้วยความที่เราอะความรู้น้อยถ้าเราจะไปทำงานตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้เราก็คิดว่าอะโอเคมีอยู่ทางเดียวคือเราต้องขายของ
อ่า ไม่พอ อ่า ขายของอ่าอ๋อ
อ่า เราก็กลับไปที่บ้านบ้านที่ทุกวันนี้อยู่เนี่ยค่ะมันคือบ้านที่เราเคยอยู่ตอนเราเป็นเด็ก
บ้านที่ทุกวันนี้อยู่นะ อ๋อครับ
อ่า แล้วก็ไปขอเขาก็ไปเริ่มต้นขายกาแฟ
อืม
ขายหมูปิ้ง
อืม
ขายตามสั่งขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ไม่พอใช้หนี้เขาเพราะวันๆมีแต่คนมาเก็บเงิน
น่ะ ใช่
บางทีเก็บจนเราอ่ะหมดเงินไปเลยอ่ะ
ขายใช้หนี้
ไม่มีไม่มีทุนเลยอ่ะไม่มีเงินไม่มีไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ไม่มีความรู้ด้วย
เออ อืม
เจ๊ใช้วิธีการยืม
เออ ยืมอืม
ยืมยืมกระทะบ้านนี้ยืมตะหลิวบ้านนี้แล้วก็กู้เงินบ้านนี้ร้อยละยี่สิบนะคะตอนนั้นอ่ะเริ่มขายเจ๊ก็ไม่มีตู้นะตู้ตู้ที่ไม่มีอ่ะเจ๊ใช้ใส่ตะกร้าแล้วเอาผ้าผ้าขาวคลุมอะไรแบบเนี้ย
อืม ไม่มีตู้เก็บไม่มีอะไรเลย ปิด โอ้
มันยังขายได้เลยเจ๊อยากจะบอกให้คนดูอะค่ะทุกๆวันนี้ที่อยากเริ่มต้นแล้วก็บอกว่าไม่มีทุนไม่มี
เออ เออ อืม ที่
ไม่มีที่ไม่เป็นทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ว่าทุกอย่างเนี่ยที่พูดอะมันเป็นข้อแก้ตัว
อ่า หรือมันเป็นความกลัวที่ทุกคนพูดมาให้เรารู้สึกกลัวว่าเฮ้ยมันไม่มีทางหรอก
เออเจ๊ว่าสุดท้ายคือมันอยู่ที่ว่าเราอยากแค่ไหน
อืม ความอยาก
ใช่ถ้าเราอยากปุ๊บอะเจ๊ว่าปุ๊บเดียวลุกขึ้นมามันได้อย่างเงี้ยเจ๊อยากขายอะเจ๊อยากเจ๊อยากรอดอะ
อ่า อ่า เออ อ่า
เจ๊ไม่อยากเป็นแบบเนี้ยเจ๊ก็ต้องหาวิธีแล้วถามว่าทำไม่เป็นแล้วทำยังไงอะ
อ่า เอออันนี้น่าสนใจคือคนมันทำไม่เป็นมันจะทำได้ไง
ใช่ป่ะคะ อ่าสมัยก่อนมันไม่มี Google
เออถูกอ่า
อ่า ซี เอ็ด มีไหมคะอยากทำอะไรเราก็ไปอ่านอ่านวิธีการทำเอาแค่นั้นเองอ่ะอยากจริงหรือเปล่าอยากรวยจริงหรือเปล่าอยากมีจริงหรือเปล่า
เอาไปอ่านในนั้น โอ้เหรอ อ๋อ
บางคนอยากมีอยากรวยเคยมีแบบมีบางคนอะค่ะเอ่อเจ๊คะขอสูตรหมูทอดหน่อย
แต่ เออ
เจ๊มีความรู้สึกว่าแค่คุณแบบทักมาขอแค่เนี้ย
เออ
ชีวิตก็ไม่รอดแล้ว
อ้าวทำไมเจ๊คิดอย่างนั้นน่ะ
จริงๆคนเราอ่ะมันต้องพยายามจากตัวเองถ้าเป็นเจ๊นะแล้วเจ๊เห็นเจ๊จงแม่งขายดีอย่างนี้นะ
เหรอ อ๋อ อืม เออ
แล้วเจ๊จงออกมากี่รายการ
เออนั่นสิ
แล้ววิธีการทำเจ๊จงแม่งก็บอกหมดนะในในรายการเจ๊ไม่จำเป็นต้องโทรไปหาเจ๊เลยว่าเอ้ยเจ๊ขอสูตรหน่อย
นั่นสิเออ อ๋อ
เจ๊ไปเปิดดูเลยอ๋อเจ๊แม่งทำอย่างนี้อย่างนี้
เออ เออ
คือคนที่เขาไอ้เนี่ยเจ๊ว่าเขาแค่มองอ่ะเขาก็สามารถที่จะทำได้พอขายข้าวแกงไปใช่ไหมคะมันก็ขายดีอีก
เอาขายดีอีก
อ่าเจ๊ก็มันก็ยังไม่พอใช้หนี้เขา
อ๋อครับมา
แล้วเจ๊ก็มาคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำไงดีวะ
อืม
บ่ายโมงกลับบ้านนอนสองทุ่มเจ๊ก็คิดว่าบ้าไปแล้ว มึงเป็นหนี้เขาอ่ะแล้วมึงเอาเวลาทิ้งไปเจ็ดแปดชั่วโมงใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่อีกเจ๊จะทำอะไรขายดีต่อจากการขายข้าวแกงบุฟเฟ่เจ๊ก็คิดอย่างนี้
ใช่ โอ้โห
ใช่ไหมแล้วมันด้วยความบังเอิญ
อ่า
ที่เราไปซื้อข้าวเนี่ยมา
ครับ
มาพอข้าวหมูทอดใช่ไหมคะพอเปิดมาปุ๊บเจ๊เห็นหมูที่มันเรียงอยู่ในในกล่องสี่สี่ชิ้นเนี่ย
สี่ชิ้นอืม
เจ๊รู้เลยว่าเจ๊จะทำอะไร
ตอนนั้นปิ๊งเลยเหรอ
ปิ๊งทันทีเลยนะจริงๆค่ะเจ๊หันไปพูดกับลูกเจ๊ที่ชื่อน้องแต้วเจ๊บอกว่าน้องแต้วคอยดูนะ
เหรอ อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะทำให้ดู
เอาอย่างพรุ่งนี้อีกอะ
พูดอย่างนี้เลยค่ะ
เหรอ
แล้วพอรุ่งอีกวันหนึ่งปุ๊บใช่ไหมคะเจ๊ซื้อหมูมาแปดโลใช่ไหมคะแล้วเจ๊ก็บอกเอ่อลูกค้าเจ๊ที่มากินข้าวแกงแบบข้าวแกงหมดแล้วเงี้ยบอกให้รอนะ
อืม ครับอืม อ่าข้าวแกงหมดแล้ว ใช่
เดี๋ยวเจ๊จะมีข้าวหมูทอดค่ะ
โอ
แล้วเจ๊ก็หมักเองทอดเองหุงข้าวเองเจ๊เป็นคนทำทำอย่างเงี้ยทำคนเดียวเงี้ย
โอ้โห
เจ๊ยังเจ๊มามีลูกน้องเอาวันที่เจ๊ขายได้วันละหมื่นกว่าบาท
แล้วทีนี้ไงเจ๊โจก็เอ้ยต้องคิดต้องคิดการใหญ่ขึ้นดีว่าต้องมีร้านมากขึ้นหรือเปล่าทำไงคนจะมามากขึ้น
อ่าอันนั้นเจ๊ยังตอนนั้นยังเพราะว่าตอนนั้นลูกเจ๊ยังเรียนอยู่ใช่ไหมคะเจ๊ก็ยังไม่ได้อะไรก็เช้าก่อนลูกจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็จะมาช่วยแม่ขายกันก่อนใช่ไหมช่วยทำช่วยอะไรกลับจากโรงเรียนก็มาช่วยขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ครับอืม อ่า
จนตอนหลังอะค่ะเขาเรียนจบกันแล้ว
ครับอืม
เราถึงมามีสาขา